ตักมาแล้วครับเนื้อต้มครับ กระดูกต้ม อันนี้เนื้อครับ ยังมันซอย สิทอดหนังก่อนครับ
อืม
ครับหนัง เหมือนมาใส่น้ำมันหลายเลย
ทอดอย่างเนาะ
เป็ดมันก็มันบักมันมีแต่มัน ครับสิทอดหนังเป็ดก่อนครับอันดับแรก จืนว่าคือน้ำมันหมูนี่ครับพี่น้อง จากตอนนี้เหลือตอนน้อยๆค่าขี้เล็บเงี้ยครับ จืนไปเรื่อยครับ น้ำมันเป็ด เห็นบ่ครับพี่น้องจากตอนนี้เหลือตอนน้อยเดียว <laughs> จืนน้ำมันมันออกครับ สิกรอบบ่กรอบก็ช่างครับก็จืนให้มันอัน มันแห้งๆก็แซ่บเองครับยามไปใส่ลาบ ครับ หนังกระเทียมใบบักกูดบักพริกครับเขาเอิ้นเครื่องเคียงครับ เดี๋ยวใส่กับลาบครับ เดี๋ยวก็สิรวนเนื้อผัดเนื้อนะครับมัน กลับมาเมืองนาวครับ โดยเชฟผ่อง มาเมืองนาวครับมันยังแซ่บมันยังได้ความสมไปในตัว ถ้าบ่พอเราก็ยังมาใส่อีกตอนลาบครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่าขั้นตอนการรวนเนื้อครับ ผมบ่ไปรวนในน้ำร้อนครับมัน ย้านมันบ่สุกก็เลยรวนใส่นี่ว่าใส่แก๊สใส่กระทะนี่ เนี่ยมันสุกจักหน่อยครับ ช่วงนี้แฮ่งมีแต่โรคแต่ภัยครับ ใส่สุกๆจักหน่อย กับต้มพี่น้องเอ้อ แต่กินคือหยังครับก็สิเคี่ยวไปโดนๆครับจนมันเปื่อยครับ เพราะว่าเป็ดนี่มันเป็น บอกง่ายๆคือมันก็เปื่อยยากจักหน่อยเนาะครับเนาะ โอ้เคี่ยวไปเรื่อยครับพี่น้อง ลาบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลาบโดยเชฟผ่องครับ กับลาบเป็ดบ้านเฮาครับ บ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใด
คน
ลาบเป็ดถ้าอยากแซ่บก็ต้องใส่น้ำกระเทียมดองเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีครับ ก็เลยต้องลาบแบบ ลาวเฮานี่ครับ ครับพี่น้อง เติมมะนาวอีกครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว ครับเครื่องเคียง แนวเคียงครับเพิ่น พริกทอดนะครับ หนังมันแน่นะครับ เครื่องทอดนะครับ ใบขี้ตูน ใส่ผักครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ครับก็สิหาพาข้าวเด้อพี่น้องมันครับ เรียบร้อยแล้วครับต้มก็เรียบร้อยลาบก็เรียบร้อยแล้วครับบัด หาข้าวหาน้ำแล้วครับบัด โอ้มาเด้อบัดพ่อแม่พี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับ หาพาข้าวแล้วครับ มามาครับ ครับลาบเป็ดครับ ลาบเป็ด สูตรค่ายสอนนแดงครับ อันนี้ก็ต้มเป็ดครับพี่น้อง โอ้ยผักแก้มพ่อแม่พี่น้องมึงเด้อพูดละ พูดละ เขาเอิ้นสลัดแก้วครับ นี่ครับมีบักทั่วกับมีครับ นี่ครับมะระขี้นกครับ ของโปรดใครหลายๆคนครับ ไปครับพี่น้องมากินของกันมัน ของกันแซ่บๆครับ